เขาจะทำ Entertainment Complex ครับไม่ใช่เรื่องเสียหายครับเงินเข้าประเทศ ไอ้อย่างที่ไอ้พวกนักการเมืองไทยนี่ครับกับข้าราชการชั่วๆบางคนเนี่ยมันไปตั้งที่กัมพูชาครับตั้งอยู่เขตนะครับเขตติดต่อกันนั่นครับ นั่นคือพวกนะครับไม่หวังดีพวกขายครับ นะเพื่อให้พ้นกฎหมายครับไปตั้งอยู่ในอย่างที่ผมบอกครับ ไปตรงนั้นใครจับไม่ได้ครับเอาผิดมันไม่ได้ไงเพราะว่ามันอยู่ในเขตแดนครับมันไม่ได้อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับ นะเป็นที่ยังทับซ้อนกันอยู่มันก็ไปตั้งตรงนั้นมันแดกแต่พวกนั้น แดกแต่พวกมันครับเพื่อที่จะฮุบประเทศยึดประเทศครับ แต่ทักษิณปราบครับ นะทักษิณปราบสิบปีที่แล้วมันปราบไม่อนุทินมันก็เป็นนายกมันก็เป็นนั่งร้านให้กับประยุทธ์ประวิตรอยู่ครับ พี่น้องสังเกตดูถ้าพรรคไหนไปเป็นนั่งร้านให้ประยุทธ์ประวิตรเนี่ยมันไม่น่าคบครับ พวกนี้ขายชาติครับถ้าท่านไปเลือกเหมือนกับสนับสนุน ให้กลุ่มนี้นะครับฮุบชาติขายนะครับยึดชาติต่อไปครับดูสิครับสวหัวเนี่ยเอามาลงได้ไหมล่ะ นายพลสอเสือมึงต้องคิดเลยนะ มึงอย่าเอาประเทศไปเสี่ยงขนาดนี้นะนายพลสอเสือ พวกควายมึงดูหน่อยครับประชาชนเขารู้เท่าทันพวกมึงหมดนะ มึงดูหน่อยครับเห็นไหมเกาหลีเขาข้ามหัวข้ามหางพวกมึงอายเขาไหมล่ะ แล้วมึงไปนะครับ นะมึงไป นะครับปลดอุ๊งอิ๊งได้ยังไงนายพลสอเสือควายนะกูรู้ว่าพวกมึงทำอะไรอยู่ตอนนี้ธาดามึงจะทำยังไง มึงนักเลงกระจอกควาย <laughs> ใส่ร้ายคนนั้นคนนี้ครับมึงไปใส่ร้ายได้ยังไง ทักษิณเขาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์มึงพูดให้ตรงเลยครับทักษิณตรงนี้เนี่ยปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปัญหาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะที่พรรคเพื่อไทยครับถูกโจมตีทุกวันเนี่ยพี่น้องคนไทยต้องรู้ครับปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ นะพวกสื่อหมาหมาก็รับเงินจากพวกนะครับเฉินเจิ้นนะครับท่านผู้ชมเงินมันเป็นแสนล้านครับเกือบล้านล้านครับเห็นหรือยัง นะแล้วมันจะเอาเงินมาฟาดหัวพวกสื่อพวกแม้แต่นะครับอาจารย์หมาหมาเนี่ยทั้งหมดครับเงินของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งนั้นที่มันมาฟาดหัวพวกนี้ถ้าอย่างนั้นมันต้องสนับสนุนพรรคเพื่อไทยครับ สนับสนุนเพื่อไทยให้ตั้ง Entertainment Complex ศูนย์บันเทิงครบวงจรครับ นะถ้ามันไม่รับเงินแดกพวกนี้พวกนายพล พวกข้าราชการครับนะมันโอ้โหมันปิดกันไม่ได้หรอกครับยุคนี้ครับเห็นไหมครับนะมึงมากี่เดือนแล้วครับ นะภายในสี่เดือนมึงทำหาอะไรครับอนุทิน มึงนี่เฮงซวยมากครับมึงปิดสิครับตัดไฟดิตัดเรตตี้ที่ปอยเปตมึงเอาไว้ทำเฮียอะไรอ่ะกองทัพภาคที่สองน่ะ ตัดที่ครับเหมือนกับอุ๊งอิ๊งเขาตัดไฟพม่า นะตัดไฟตัดน้ำนะครับตัดน้ำมันตัดไฟตัดเน็ต มึงทำไมทำหาอะไรล่ะ <laughs> นะเพราะมึงหาแดกตรงนั้นครับ มึงหาแดกแบบนั้นไงประเทศชาติมันถึงเป็นแบบนี้รัฐบาลไหนเข้ามาก็นะครับอยู่ไม่ได้โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนี่ เป็นพรรคที่นะครับถูกทำลายมากที่สุดเพราะว่าไปปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับท่านผู้ชม พี่น้องคนไทยต้องรู้ต้องตื่นนะครับ เหตุผลที่ท่านทักษิณโดนเหตุผลที่ท่านอุ๊งอิ๊งโดนเพราะอะไรปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่มีเรื่องอื่นครับเรื่องผลงานเรื่องทำงานปกติครับแต่มันไปเหยียบตาปลาพวกนั้น มันไปทำลายนะครับ เครือข่ายของเฉินเจิ้นนะครับ นะเฉินเจิ้นนะครับตอนนี้ภูมิใจไทยมึงจะว่ายังไงไอ้หนูมึงจะว่ายังไง นะ เอาสำนักงานของนะครับ แบเอ่อ แบงค์ปิ้นนะครับปิ้นแบงค์นะครับของไอ้เฉินเจิ้นเขาไปตั้งอยู่ซีโนไทยได้ยังไงครับ <laughs> งามหน้าไว้ลายไอ้ธาดา มึงโทษทักษิณนะครับ ว่าเป็นผลประโยชน์สองคนครับผลประโยชน์ของพวกมึง นะเป็นผลประโยชน์ของพวกมึงอย่าไปใส่ร้ายว่าทักษิณครับ นะทักษิณเนี่ยโอ้โหครับนะถ้าเขาชั่วเขาไม่ดีอย่างที่มึงว่าเขาทำพรรคเขาไม่ได้มาถึงขนาดนี้หรอกครับ นะโดยเฉพาะนะครับปีสี่สี่เนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงครับ นะสสทั่วประเทศมีห้าร้อยคนครับท่านผู้ชม ทักษิณได้สามร้อยเจ็ดสิบเสียงครับ เขาไปทำชั่วทำเลวได้ยังไงล่ะครับเขาไม่จำเป็นต้องหาเงินหาทองเทาๆเหมือนพวกมึงไงครับ พวกมึงไม่มีผลงานเขามีผลงานนะครับ นะสามสิบบาทรักษาทุกโรคอย่างนี้ครับมีหมาตัวไหนเคยให้ครับ มีหมาตัวไหนเคยให้ประชาชนมากขนาดนี้ครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านอย่างนี้มีนายกหมาคนไหนนะครับที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงได้มากขนาดนี้ มีไหมล่ะครับ นะให้ทุนนะครับพี่น้อง นะครับกองทุนหมู่บ้านเห็นไหมยัง นะสมัยก่อนกูกู้เงินไว้หน้าโรงนาเดือนพฤษภาเนี่ยครับ นะไปเก็บเกี่ยวเดือนมกรากูต้องจ่ายห้าซื้อกู้มาหมื่นบาทท่านผู้ชม นะ ดอกเบี้ยห้าพันนะจากหมื่นบาทนะครับมันดอกเบี้ยเท่าไหร่ผมผมคิดไม่ออกครับ นะช่วยคิดหน่อยครับ เอฟ ซี นะ <laughs> เห็นภาพหรือยังครับท่านท่านท่านผู้ชมนะตอนนี้เกาหลีเขาถล่มหนักเลยครับ หนักยังไงครับ นะประธานาธิบดีเขาประกาศเลยนะ ถ้าขายการบินนะครับที่จะไปลงกัมพูชาเนี่ยเขาห้ามเลยนะ เขาตั้งทีมงานครับไปประกบเลยครับอายุ นะครับประมาณไม่ถึงสามสิบนะครับไม่เกินสามสิบปีเขาจะไปประกบเลยไปไหนไปกัมพูชาห้ามไป นะครับเขาเป็นห่วงเป็นใยคนประเทศเขาขนาดนั้นเลยครับแต่ว่าไปกัมพูชาครับมันหลอกนะครับนะสมัครงานทางออนไลน์เนี่ยนี่แหละผมถึงอยากจะฝากเตือนลูกหลานนะครับ นะครอบครัวนั้นครับ แม่ดูละคร ลูกเล่นเกมครับ <laughs> ลูกเล่นเกมพ่อดูมวยครับมันจบไหมล่ะครับครอบครัวนั้นครับดูหน่อยข่าวสารบ้านเมืองครับ นะ นะโดยเฉพาะครอบครัวหนึ่งครับมีพ่อแม่ลูกนี่เทศเลยนะ ลูกก็โอ้ยครับมีลิงก์มาครับโอ้ยไปไปทำงานครับ นะค่าเครื่องบินฟรีครับนะมีตั๋วเครื่องบินให้ นะมีที่พักฟรีครับเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ครับโอ้โหกดรับเลยครับสมัครเลยไม่ต้องถามใครนะแม่ครับเนี่ยผมจะไปทำงานนะ ไปไปทำงานญี่ปุ่นครับมันบอกว่าไปญี่ปุ่นนะ แต่เวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ยหันหัวมาทางนี้ครับทางเขมร <laughs> เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม นี่แหละครับผมถึงฝากว่าข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องสำคัญครับดูหน่อย นะดูหน่อยครับ ว่าข่าวสารมันเป็นยังไงครับท่านจะไม่ถูกหลอกครับ นะแม่จะไปปรึกษาแม่ก็ไม่ได้เพราะแม่ก็ดูแต่ละครครับแม่เนี่ยผมจะไปอ่ะไปเลยลูกไปเลย <laughs> มันดีนะค่าเครื่องบินก็ฟรีครับมีตั๋วเครื่องบินให้ มีอาหารที่พักครับนะเงินเดือน นะสตาร์ทก็สองหมื่นสามหมื่นอย่างนี้ครับใครจะไม่ไปล่ะครับ แต่เวลาขึ้นไปมันขึ้นเครื่องบินเลยมันไปไหนนะครับจะรู้ไหมล่ะ เวลาลงก็ซาอุดรครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับพี่น้องคนไทยโดนหลอกครับ <laughs> ไปทำงานที่ซาอุครับแต่ปรากฏว่าลงเครื่องบินและซาอุดรครับจังหวัดอุดร นะดอนเหมือนกันครับแต่ซาอุดรครับนะ <laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชมนะปรึกษาพ่อก็ไม่รู้ดูแต่มวยไง ดูแต่มวยชนวัวอย่างนี้ครับลูกไปปรึกษานี่พ่อ เออลูกจะไปทำงานต่างประเทศนะเนี่ยนะครับเครื่องบินฟรีครับพ่อไปเลยไปเลยนะครับผู้สนับสนุนครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสักบาทเลยไปเลยครับ ปรากฏว่าไปก็ลงที่กัมพูชาครับเรียบร้อยครับแก๊งนรกครับ นะนี่แหละครับคนเกาหลีครับตอนนี้ นะครับประเทศเกาหลีเขาห้ามเลยนะครับ เขาห้ามเครื่องบินที่จะไปนะครับคนของเขานะ ยกเว้นคนประเทศอื่นจะไปครับแต่ถ้าเป็นสายการบินนะครับ นะ ที่จะไปกัมพูชาเนี่ยเขาห้าม ห้ามเลยครับ เพราะว่าคนก็เขาถูกหลอกครับเขาเป็นห่วงสวัสดิภาพของประชาชนเขาพี่น้องคนไทยรู้ไหมแต่รัฐบาลเรามันเฮงซวยครับเน็ตมันก็ไม่ตัดครับถ้าตัดแล้วครับถ้าเป็นอุ๊งอิ๊งตัดไปแล้วครับนะตัดน้ำมันไม่ต้องส่งข้าวนะครับ ตัดเน็ตตัดไฟครับแต่มันยังไม่ทำอะไรเลยครับบ้านหนองจานบ้านหนองโนนบักมุ่นครับไม่ไม่ทำหาอะไรเลยครับลำบงครับ นะตอนนี้ก็ไอ้กันนะครับกันจอมพลังแล้วก็วีระสมความคิดครับจะมีทหารไม่ทำไมล่ะครับ สมัยท่านอุ๊งอิ๊งทำไมครับทหารทำไมลบครับ <laughs> กูงงเว้ยนะ สมัยรัฐบาลของเพื่อไทยครับทหารรบครับ รบได้ตั้งกี่สิบเอ็ดจุดครับ แต่ตอนนี้รัฐบาลนะครับกระท่อมกัญชานี่ทหารไม่รบมันคืออะไรครับเมากัญชากันหรือเปล่า เมากระท่อมหรือเปล่าไม่รบเลย นะครับปล่อยให้กันจอมพลังปล่อยให้วิระสมความคิดนะครับ ดูแลบ้านเมืองครับดูแลความมั่นคงผมงงครับ นะ <laughs> ทหารกองทัพภาคที่หนึ่งครับ มาตอบหน่อยครับ เมากระท่อมกัญชาหรือเปล่าเมายาบ้ากันหรือเปล่า ทำไมไม่ลบล่ะครับทำไมไม่เอาคืนมาเหมือนกับรัฐบาลของอุ๊งอิ๊ง นะทำไมเขาได้มาตั้งเบียดจุดครับ นะกูอยากจะถามนะครับชี้แจงหน่อยครับ <laughs> เออภูมิใจไทยนะโดยเฉพาะอนุทิน ชี้แจงหน่อยนะครับทำไมต้องมาทำไม นะครับดูแลทหารยังไงถึงให้